ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
ทริปเนี่ยลุงจะไปที่แม่สอด แล้วลุงก็จะข้ามไปที่พม่าทางเมียวดี เราจะกินแหลกข้ามพรมแดนไทยพม่ากันเลย
ทุกคนถ้ามาแม่สอดเนี่ยถ้าไม่ได้มาร้านนี้ก็เหมือนกับไม่ได้มาแม่สอดเป็นร้านเก่าแก่ที่นี่
คือเป็นร้านที่โด่งดังของคนแม่สอดก๋วยเตี๋ยวไทยสูตรโบราณแม่สอดเนี่ยเขาใช้เครื่องปรุงถึง 20 อย่างครับ อันนี้คือเป็นเขตแดนกั้นและข้างล่างฝั่งนู้นคือเป็นของพม่า มันเป็นการค้าระหว่างประเทศของจริงเลยครับ ข้ามพรมแดนฝั่งนู้นพม่า ฝั่งนี้ไทย มาแล้วครับ อาหารพม่าบอกเลยว่าวันเนี้ยลุงจะตัดใจชิมให้ดูซึ่งทุกทีไม่กินเลย
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
ตอนนี้เป็นไงฮะ เราอยู่ที่ด่านพรมแดนแม่สอดนี่นะ เราจะข้ามไปพม่าฝั่งเมียวดี แต่เราต้องลงจากรถเพื่อเดินไปสแกนนิ้ว นี่ฮะ เข้ามาหลังจากตรงนั้นแล้วเราก็จะมาเหมือนตม.ที่เราทำเมื่อเช้านี้เราก็มายื่นกับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากเราได้ใบอนุญาตข้ามแดนแล้ว พอทำเสร็จเรียบร้อยปั๊มตาเรียบร้อยในด่านนี่เขาไม่อนุญาตให้ถ่าย ลุงก็ไม่ถ่ายไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราขึ้นรถข้ามไปเลยเพื่อความสะดวกครับไป ตอนนี้พอเราก็ขึ้นรถที่เราเหมาลำมานะฮะขณะนี้เรากำลังข้ามไปฝั่งพม่าแล้วนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำเมยนะฮะข้ามไปฝั่งโน้นคือเมียวดีแล้วเดี๋ยวทางเมียวดีนู่นลุงก็มีเด็กพม่ามารอรับอยู่คนหนึ่งเขาจะพาไปเดินตลาดนะฮะเดี๋ยวลองดูครับ ซึ่งการจราจรนะพอเนี่ยเขาข้ามแดนกึ่งกลางตรงนี้ปุ๊บเราต้องสลับไปวิ่งทางขวานะฮะ ลุงข้ามมาแล้วนี่ฮะลุงนัดกับสาวพม่าก็เป็นหลานของแม่บ้านที่บ้านนะฮะงั้นเดี๋ยวเราลากขึ้นรถก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปว่ากันปะ ลุงก็ทริปนี้ดีหน่อยอยู่ฝั่งไทยก็มีประธานหอมาดูแลพาไปนู่นไปนี่พอข้ามมาฝั่งพม่าเนี่ยก็มีเด็กหญิงผู้น่ารักซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นหลานของแม่บ้านที่อยู่บ้านลุงเป็นคนเมียวดีเนี่ยลุงบอกลุงจะมาที่นี่เขาก็ให้หลานเขาต้อนรับซึ่งเขาพูดไทยก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้แต่ลุงพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้นะ What is your name?
တူဇာဝင်း
ฮะ
တူဇာဝင်း
ตูซาวิ ก็น้องเจ้าถิ่นเนี่ยก็บอกว่าพามาร้านนี้เลยชื่อร้านยูเนียนอยู่ในเมียวดีซึ่งบอกว่านิดเดียวร้านอาหารพม่าส่วนใหญ่นี่คนไทยจะกินไม่ค่อยได้นะฮะแต่ร้านนี้เขาบอกว่ามาเลยคนไทยกินได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูอาหารเขาก็คล้ายๆอาหารข้าวแกงบ้านเรานะฮะมันก็มีหลากหลายมากเลยซึ่งบอกเลยอธิบายไม่ถูกถ้าถามลุงจริงๆนะถ้ามาพักหรือข้ามมาเนี่ยควรหลีกเลี่ยงอาหารพวกนี้นะฮะเพราะว่าสำหรับความอ่อนไหวทางกระเพาะของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันแม้ถ้าคนพม่าเขาก็บอกว่าคนไทยกินแล้วเดี๋ยวอาจจะมีอุบิเหตุคือท้องเสียเอาเป็นว่าจะสั่งมาให้ชิมให้ลองดูกันแล้วกันนะครับ มาแล้วครับอาหารพม่าซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ลุงจะตัดใจชิมให้ดูซึ่งทุกทีไม่กินเลยว่าที่สุดภาษาพม่า
ဝတ်တာဟင်
วัดตาเฮ หมู ขนลุกคือมันใกล้เคียงทั้งพะโล้ทั้งหมูฮ้องนะรวมอยู่ในที่เดียวเลยแต่รสชาติอ่อนไป
ငါဟင်
นายเห็ม รสชาติเหมือนกับเปิดปลากระป๋องมาแล้วก็เพิ่มความเผ็ดลงไปน้ำนี่มันคล้ายๆเหมือนน้ำปลากระป๋องอะซึ่งเป็นพริกแกงของเขาอะส่วนนี้ปลาเหมือนกันเครื่องแกงเป็นอาหารที่กินยากที่สุดนะฮะ <coughs> อันนี้คือเผ็ดจากเค็ม
ကလဘဲ
กาลาเบ
မြန်မာ transitional food
เขาบอกว่าเป็นอาหารประจำชาติของเมียนมาเนี่ยขนาดลุงได้กินง่ายๆแล้วนะกับเรื่องอาหารเนี่ยแต่พอมาวันนี้ไปไม่เป็นทั้งที่รู้อยู่ล่วงหน้าแล้วว่าอาหารพม่าเนี่ยลุงจะกินไม่ได้เลยเอาเป็นว่าบางคนอาจจะชอบก็ได้นะรสชาติอย่างนี้แต่ว่าสำหรับลุงคือขอผ่านดีกว่าลุงชอบทานได้ก็คือแค่ตัวนี้หมูอย่างวันเนี้ยลุงก็สั่งมาเพื่อให้เห็นว่าคนพม่าเขาทานอะไรอะไรอะไรเป็นอย่างเงี้ยก็คือสภาพโดยรวมทั่วๆไปข้ามมาเมียวดีร้านเนี่ยเป็นถือว่าร้าน local ที่ดีที่สุดของเมียวดีแล้วล่ะเป็นร้านเดียวกันที่เขาสำหรับคนพม่าไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็เอาตามนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
วันนี้ข้ามมาเมียวดีเนี่ยแล้วก่อนจะข้ามกลับไทยเนี่ยแล้วก็มาแวะไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยที่นี่เขาเรียกว่าวัดเจดีย์ทองครับเหมือนกับเป็นวัดประจำจังหวัดเมียวดีแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ข้างในกันครับ ตอนนี้ลุงก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาเดี๋ยวเราจะข้ามกลับเมืองไทยบ้านเราซึ่งตอนที่มาเนี่ยหลานของแม่บ้านเนี่ยเราก็คิดว่าเขาพอพูดไทยได้อะไรได้อย่างนี้ปรากฏว่าเขาพูดไม่ได้ก็ขัดข้องนิดหน่อยแต่ก็ยังดีที่ภาษาอังกฤษลุงรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ดำน้ำกันไปก็พอจะสื่อสารกันได้กันเหนื่อยก็ได้ร้านอาหารไปเดินตลาดแล้วก็ไปวัดซึ่งอันนี้ก็ถือโอเคแล้วเดี๋ยวลุงก็จะกลับเมืองไทย เรากลับมาจากเมียวดีตอนนี้นะฮะตอนที่เราข้ามมาจากเมียวดีพม่าเนี่ยก็คือสะพานเส้นนี้พอลงมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแวะตลาดริมเมยกันก่อนฮะตลาดริมเมยเนี่ยคล้ายๆเหมือนของถมนะคือมีของหลากหลายขายอยู่ตรงนั้นอ่ะเหมือนของจีนของอะไรพวกนี้นะฮะก็ใกล้เคียงกับตลาดชายแดนทั่วๆไป วันนี้มาก็ยังเป็นวันธรรมดาคนก็ยังไม่ได้เยอะมากถ้าเป็นพวกสบู่พวกธนาคารนี่ก็ยังมีของพม่าอยู่หยกนี่ก็ของจีนที่เข้ามาแล้วก็มีพวกเนี้ยผ้าห่มผ้าคลุมเตียงนี่ก็เป็นของจีนทั้งนั้นนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้ฮะสินค้าเลยเนี่ยเพราะฝั่งซ้ายเรานี่ก็คือเป็นแม่น้ำเมยตรงนี้นิดจะเห็นไหมตรงนี้คือเขตพม่านะ ที่พอมาข้างๆเนี่ยตรงเนี้ยเป็นริมเมยแล้วท่านเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเป็นเขตแดนกั้นและข้างล่างฝั่งนู้นคือเป็นของพม่าเขาก็ขายของกันอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมีลวดหนามกั้นทางพม่าเขาก็ขายอยู่ในเขตของเขาเราก็ยืนซื้ออยู่ในเขตของเราเราเดินเรื่อยๆแล้วก่อนนะเผื่อมีร้านอื่นบ้างยังไง พอเดินมาเรียบๆริมตลาดระหว่างฝั่งพม่ากับตลาดใหญ่ๆของไทยคือตลาดริมน้ำเมยซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นการค้าระหว่างประเทศของจริงเลยครับเห็นไหมฮะนี่ครับทุกคนจับจ้องฝรั่งก็ซื้อกันข้ามพรมแดนฝั่งนู้นพม่าฝั่งนี้ไทยไหนลองยื่นมาดูที่เห็นไหมส่งของส่งเงินส่งอะไรก็อย่างเงี้ยเห็นไหม ทุกคนมาถึงปุ๊บมาจอดรถในพื้นที่ของตลาดแต่ก็มาซื้อสินค้าระหว่างประเทศกันตรงนี้ครับเราขึ้นไปดู ตอนนี้ก็กำลังสร้างห้างกันเป็นแถวเลยพอหลังจากโควิดเปิดเมืองคนเยอะนี่ก็สร้างห้างขึ้นมาเลยห้างสรรพสินค้าตลาดริมเมยแงกเลยไม่มีแขกไม่มีคนมีทุกอย่างเนี่ยกุ้งแม่น้ำแม่สอดที่ส่งไปขายที่อตก.แล้วก็เป็นของทะเลตากแห้งโอ้เยอะจริงหลากหลายครับ ซึ่งตอนนี้เห็นไหมฮะบรรยากาศข้างหลังเนี่ยก็เป็นคนไทยที่เข้ามาซื้อของมากมายเลยทำให้ตะกี้ลุงเดินผ่านตลาดริมเมยมานี่เงียบไปเลย พอเราไปลงไปเดินเลาะที่ตลาดริมเมยมาเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บก็มากินอาหารต่อที่ร้านนี้เป็นร้านกระเพาะปลาริมเมยบอกเลยว่าร้านเนี่ยนะเปิดมานานมากแล้ว 40-50 ปีเลยครั้งสุดท้ายลงกินก็10 กว่าปีแล้วจุดเด่นเขาคือกระเพาะปลาซึ่งเป็นกระเพาะปลาพม่าอันนี้ครับคือกระเพาะปลาน้ำแดง อันนี้คือกินแล้วมันมีความรู้สึกว่าเป็นเนื้อเป็นคำเลยกินแล้วไม่เละรสชาติก็ถือว่าโอเคกระเพาะปลาที่นี่เขาขึ้นชื่อในแม่สอดอยู่แล้ว อันนี้ก็มาเห็นเนี่ยลุงก็นั่งดูปลาอะไรวะถามเขาเขาบอกว่าชื่อปลาหัวยุ่งเขาบอกว่ามาจากทางพม่าบ้านเราไม่มีนะปลาชนิดนี้แล้วก็มีขายเฉพาะที่แม่สอดแล้วเอามาทอดกระเทียม มันเหมือนไม่มีก้างอ่ะหอมแบบ กินได้ทั้งตัวเลยไม่มีกระดูกครับอร่อยด้วย อันนี้ก็เป็นยำกระเพาะปลาใช้กระเพาะปลาจากทางพม่านะฮะ อันนี้ก็ทีเด็ดของที่นี่คือกุ้งแม่น้ำผัดซอส XO คือถ้าใครมาแม่สอดนะไปฝั่งพม่ามาแล้วกลับมาเนี่ยจะหาร้านอาหารที่ได้มีอาหารหลากหลายครบเครื่องก็ต้องร้านนี้เลยร้านกระเพาะปลาริมเมย
ชิมไปทั่วโลก